สวัสดีครับ พบกับผม Junior Hobby เช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกับการพูดชุดเกราะหรือชุดคอสเพลย์เลยนะครับ จะเป็นการพูดเกี่ยวกับว่าต่อไปนี้ช่อง Junior Hobby นะครับ จะมีรายการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อีกหนึ่งรายการ นั่นก็คือรีวิวของ ซึ่งได้รับการสนับสนุนมาจากพี่กิตินะครับผม ยังไงผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่กิติมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผม ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจของพี่กิติด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของเพจเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่จะรีวิวของเล่นนะครับ ก็จะอาจจะลงอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะหาของอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือ ZDTOY Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับ พี่กิติก็ได้ส่งให้ผมมารีวิวนะครับผมจะเป็นไงก็รอรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มดูกันในส่วนของแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล่อง Iron Man Mark สี่สิบสอง ของค่าย ZDTOY หรือ ZDTOY นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของ Disney นะครับผม แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ต่อไปมุมด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็มีคำว่า Mark สี่สิบสอง มาดูในด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นภาพอาร์ตต่างๆนะครับผมของตัว Mark สี่สิบสอง ที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผม อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า Marvel Studio ประกอบไปด้วยรูปของ Iron Man กำลังบินอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มแกะพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับ อันดับแรกให้ทำการเปิดกล่องชั้นนอกออกก่อนนะครับ แล้วก็พอเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นรูปของ Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับผม ที่เปิดแมคคานิกช่วงอกนะครับ และหลังจากนั้นให้ทำการดึงสายสีแดงขึ้นมานะครับ พลิกไปดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีการประกอบส่วนฐานนะครับผมที่แถมมาด้วย หลังจากนั้นเราก็จะเห็นตัวของ Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับกำลังนอนอยู่ในถาดสีดำ และให้ทำการดึงถาดสีดำขึ้นมาก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็น Accessory ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Accessory ก่อนนะครับว่าเขาได้แถมอะไรมาให้เราบ้าง ของที่แถมมาให้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมือทั้งหมด สาม คู่ ไอพ่นทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็ฐานนะครับผม ที่จะมีสกรีนคำว่า Marvel Studio Iron Man สาม Mark สี่สิบสอง นะครับ ต่อไปเราจะไปเริ่มดูตัวของ Mark สี่สิบสอง กันเลยนะครับ สำหรับ Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับผม ที่เพิ่งแกะออกจากกล่องเลยนะครับ รายละเอียดดีเทลถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผม แต่ก็อาจจะมีบางจุดนะครับที่ลงสีไม่เรียบเนียน แล้วก็ตัดเส้นไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ถือว่าพอรับได้กับราคาที่ไม่ถึงพันนะครับ แต่เราได้งานที่ละเอียดขนาดนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ ของผมก็จะเท่าที่สังเกตนะครับ ส่วนหัว ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีเลอะบ้าง แต่ผมจะเอาสีแดงมาแต้มๆได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีลงไม่เรียบเนียน ตัดเส้นก็ไม่เรียบร้อย แล้วก็ส่วนนี้เหมือนจะเป็นการย้อมแมว เหมือนเป็นเอาเป็นการเอาแบบพู่กันมาทาทีหลังนะครับผม พอเห็นตำหนิ แต่โดยรวมถือว่ารับได้นะครับกับราคานี้ ต่อมาเราจะมาพูดในส่วนของเรื่องจุดขยับกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนหัว หัวสามารถหมุนซ้าย หมุนขวา แล้วก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการก้มการเงยนะครับ การก้มนะครับ ให้เราทำการดันส่วนหัวด้านหลังนะครับ ไปข้างหน้า มันก็จะก้มให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเงย ให้เราทำการดันหัวกลับมาที่เดิมก่อน แล้วก็ดันไปข้างหลัง ให้ส่วนคางครับชิดกับช่วงคอ แล้วให้ทำการเงยหน้าขึ้นมา มันก็จะเงยได้มาในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ต่อมาจะเป็นส่วนขยับของแขนนะครับ ต้นแขนตรงนี้นะครับ สามารถดึงแยกออกจากเกราะอกได้นะครับ วิธีการให้จับส่วนแขนนะครับ แล้วก็ส่วนอก แล้วก็ดึงออกจากกัน ก็จะสามารถดึงออกมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ดึง การดึงออกมานะครับ มันสามารถช่วยให้แขนไม่ชนกัน ไม่ชนกับเกาะนะครับ ถ้าเราไม่ดึง แล้วเวลาเรายกแขนขึ้นมา ต้นแขนตรงนี้นะครับ มันจะไปติดกับเกาะ ถ้าเราฝืนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็อาจจะเกิดการเสียดสีได้นะครับ ทำให้สีถลอก และทำให้งานเรามีตำหนินะครับ ก็ก่อนจะยกแขนหรือแอคชั่นท่าต่างๆ ก็ให้ทำการดึงแขนออกมาก่อนนะครับ เพื่อระวังไว้ก่อนนะครับ พอดึงแขนออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็โยกแขนแอคชั่นท่าต่างๆได้เลย ส่วนของไหล่นะครับผมก็เงยขึ้นเงยลงได้นิดนึงถ้าเราดึงแขนออกมาก็สามารถเงยได้เยอะหน่อย แล้วก็ส่วนไบเซ็ปต้นแขนตรงนี้นะครับ สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ มาดูในส่วนของข้อพับแขนนะครับ พับได้สองจังหวะนะครับจังหวะล่างกับจังหวะบน จังหวะล่างนะครับสามารถพับขึ้นมาได้ประมาณสี่สิบห้าองศา จังหวะบนนะครับเราก็สามารถพับขึ้นไปได้อีกเลย คราวนี้ก็จะประมาณเก้าสิบองศาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ต่อมาจะเป็นจุดขยับของช่วงข้อมือนะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา หมุนแบบบิดไปมาได้แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนกับมือที่แถมมาให้อีกสามคู่ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นจุดขยับของในช่วงเอวนะครับ จุดขยับของเอวจะอยู่ช่วงนี้นะครับช่วงระหว่างเกาะอกแล้วก็เกาะเอว ตอนนี้นะครับ มันไม่สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้แต่สามารถก้ม แล้วก็เงยได้มานิดหน่อยนะครับแต่เราสามารถทำให้เกราะบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ก้มเงยได้มากกว่านี้นะครับนั่นก็คือการที่เราต้องจับเกาะอกนะครับแล้วก็เกาะเอว ดึงออกจากกันนะครับผมแต่ระวังอย่าดึงแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดการแตกหักได้ เนี่ยครับ ดึงออกมาเบาๆให้ดังป๊อกอย่างนี้ แล้วเราก็มาลองบิดนะครับบิดไปฝั่งซ้าย แล้วก็บิดไปฝั่งขวา คราวนี้ก็จะมาก้มดู แล้วก็เงยไปข้างหลังนะครับ ก็สามารถทำได้เยอะกว่าตอนที่ยังไม่ได้แยกออกจากกันนะครับเพราะว่าตอนที่ยังไม่แยกอ่ะมันจะมีการติดนะครับช่วงเอวกับเกราะตรงนี้นะครับผมทำให้ไม่สามารถบิดได้หรือก้มเงยได้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นจุดขยับของในส่วนของต้นขานะครับ ต้นขาตรงนี้สามารถดึงลงมาได้นะครับอารมณ์เหมือนตรงต้นแขนที่สามารถดึงออกจากเกราะได้ เดี๋ยวเราจะมาดึงกันเลยนะครับให้ทำการจับส่วนเอวแล้วก็ต้นขาแล้วก็ดึงลงมา นี่นะครับเทียบกับข้างที่ยังไม่ดึง เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ ถามว่าดึงลงมาแล้วช่วยอะไรได้บ้าง ข้างที่ไม่ได้ดึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเตะไปข้างหน้าให้ดู สุดแล้วครับเพราะว่า เกราะตรงต้นขาแล้วก็ช่วงเป้านะครับ มันติด เราไม่สามารถยกขึ้นได้มากกว่านี้หรือถ้าอีกวิธีหนึ่งเราก็บิดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมา แต่มันก็ ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าก็ยังติดอยู่ แต่เราจะมาดูในส่วนของข้างที่เราดึงลงมานะครับ นี่นะครับ เทียบกับอีกข้างหนึ่ง ถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แบบเห็นความแตกต่างชัดเจน นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดข้อดีที่เขาทำระบบตรงนี้มาด้วย ทำให้เวลาเรายกขานะครับ มันจะได้ไม่ไปเสียดสีกัน ทำให้สีถลอกนะครับ เนี่ย ถึงยกมาปุ๊บ มันจะไม่มีการชนกันเลยนะครับผม ระหว่างเกาะ อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าของจะเสียหายนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นจุดขยับของช่วงเข่านะครับ เข่าสามารถพับขึ้นพับลงได้ เหมือนตรงช่วงแขนเลยนะครับ พับได้สอง step step แรกนะครับผม พับขึ้นมา นี่นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็สามารถพับขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบ องศาเลย ถือว่าเยอะมากๆ ต่อมาจุดสุดท้ายก็จะเป็นช่วงข้อเท้านะครับผม สามารถหมุนซ้าย หมุนขวา แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เงยขึ้น เงยลงได้นะครับผม จัดท่าทางได้อิสระเลย ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ Accessory นะครับผมที่แถมมาให้ เริ่มกันในส่วนมือกันเลยนะครับผม มือคู่แรกนะครับ ก็จะเป็นคู่ที่ เหมือนว่ากำลังทำท่าปล่อยพลังนะครับผม มือนี้นะครับก็จะมีสีขาวนะครับผม อารมณ์ประมาณว่าเป็นลำแสงที่กำลังจะปล่อยอยู่ หรือสามารถทำเป็นท่าบินได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีอีกคู่นึงนะครับที่คล้ายๆกับคู่นี้เลย นั่นก็จะเป็นคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับแตกต่างจากคู่แรกนั่นก็คือส่วนที่เป็นลำแสงนะครับผม อันแรกจะเป็นการเหมือนทาสีนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกำลังปล่อยพลัง แต่อันนี้ จะเป็นมือที่ เป็นรูนะครับผม เอาไว้สามารถที่จะใส่นี่นะครับ ลูกไฟได้ นี่นะครับ เสียบเข้าอย่างนี้ ก็จะเป็นท่าปล่อยพลังหรือปล่อยไอพ่นกำลังทำท่าบินนะครับ ในส่วนของลูกไฟนี้นะครับ ก็สามารถใส่ในส่วนของเท้าได้ ใต้เท้านะครับ ก็จะมีรูเอาไว้ให้ใส่พลังงานตรงนี้นะครับ ลูกไฟ ก็ให้อารมณ์เหมือนว่ากำลังบินอยู่นะครับ ที่เขาแถมมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เพราะว่าให้ใส่ที่มือสองข้าง แล้วก็ที่เท้าสองข้างนะครับผม โอเค แล้วก็มืออีกแบบนึงนะครับ ก็จะเป็นมือที่เป็นมือแบเฉยๆ แล้วก็ไอ้คู่ที่เขาให้มากับตัว Mark สี่สิบสองนะครับจะเป็นมือกำ โอเค ต่อไปนะครับก็จะมาในส่วนของฐานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอ c เซสซอรี่พวกมือแล้วก็ไอพ่นไปก่อนนะครับ มาเริ่มในส่วนของฐานนะครับผมอันนี้จะเป็นฐานนะครับและให้ต่อไปให้ทำการนะครับ เตรียม ชิ้นนี้นะครับ เอารูด้านใหญ่ๆนะครับหัวใหญ่ๆนี้ ไปเสียบเข้ากับฐาน ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาแท่งใสๆยาวๆนี่นะครับ รูตรงนี้ให้เสียบเข้ากับรูนี่ครับ แล้วก็คราวนี้นะครับจะมีหัวมาให้เราสองแบบ หัวนี้ เอาไว้ทำท่าบินนะครับผมเนี่ยครับไว้เกี่ยวใต้เป้าหรือ เนี่ยทำท่าอย่างเงี้ยครับเวลาเราทำท่าบิน แล้วก็อีกหัวนึงนะครับจะเป็นหัวที่เอาไว้หนีบลำตัวนะครับเวลาเราจะยืนท่าตรง แต่กลัวที่ว่าเวลายืนเฉยๆแล้วโดนลมหรืออะไรไปปัด แล้วตัวจะหล่นออกจากฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่หนีบตัวไว้กับฐานนะครับเพื่อไม่ให้หล่น โอเคเดี๋ยวจะเริ่มที่หัวนี้ก่อนนะครับ ก็ให้ทำการนะครับเอารูตรงนี้ครับเสียบเข้ากับรูตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทำการกางตรงนี้ออก เอาตัวมาสี่สองมา แล้วก็หนีบไว้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับข้อต่อก็สามารถปรับได้นะครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ทั้งหมด สี่จุดนะครับเราก็สามารถแบบปรับเอนไปแล้วก็บิดไปตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับขึ้นลงตรงนี้ก็ปรับได้เช่นกันเอาไว้ให้เราสร้างจินตนาการนะครับว่าเราจะ action ท่าไหนได้ตามสบายเราเลยนะครับ ต่อมานะครับอีกหัวหนึ่ง หัวนี้นะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้ เราสามารถดึงนี่นะครับที่เกี่ยวสองข้างตรงนี้ออกมาได้ แล้วก็เอามาใส่กับตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่สามารถเวลาเราจะทำท่าบินนะครับจะได้มีตัวล็อกนะครับกันมันร่วง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำท่าบินให้ดู นี่นะครับมันก็จะล็อกประมาณนี้ถามว่าอยู่ไหมถ้าทำท่าบินก็อยู่นะครับแต่ถ้าโดนแบบว่าลมแรงๆพัดหรืออะไรไปปัดนิดหน่อยก็ร่วงนะครับเพราะว่าฐานค่อนข้างแบบเบาไม่ได้มีน้ำหนักไม่มีอะไรถ่วงนะครับถ้าเราแบบจัดองศาผิดนิดหน่อยมันก็จะล้มอ่ะเดี๋ยวผมจะเอนไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยมันก็จะล้มละเพราะว่ามันแบบอะไรอะความสมดุลมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับก่อนจะจัดท่าอะไรก็เช็คก่อนว่ามันทำได้หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันล้มลงมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดสรุปกันเลยนะครับ
ข้อสรุปของ ZDTOY Iron Man Mark สี่สิบสอง นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยคุ้มค่ากับราคาสุดๆนะครับ ถ้าไม่ติเรื่องของ คิว ซี นะครับ ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับสำหรับล็อตนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ล็อตต่อไปนั่นก็คือ Iron Man Mark หนึ่ง นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะมีไว้จับจอง ก็สามารถทักหาได้ที่เพจของพี่กิติได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเพจเอาไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบ คลิปอาจจะมีระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกก็เลยอยากจะรีวิวให้ครบทุกชิ้นนะครับ แต่คลิปต่อๆไปก็อาจจะมีการปรับนะครับ ให้มีความกระทัดรัดมากขึ้น แล้วก็สำหรับเรื่องการพูดนะครับ อาจจะมีการพูดเร็ว พูดติดขัดหรือพูดผิดลิ้นพันกันอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอนาคตผมจะพยายามฝึกพูดให้ดีขึ้นนะครับผม โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ